จ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนแม่อุ๋ยกินแซ่บมื้อนี้ได้ตำซั่วหนวดหมึกกระดองยักษ์จ้ะหนวดใหญ่ๆพี่น้องจ้ะกรุบๆกรอบๆปลาร้านัวๆแซ่บคือเก่ามาจ้ะ บ่หลายยายห่าง <laughs> เฮ้ย หวานดีดี เลย <laughs> สวงเลยพี่น้องจ้า มันกรอบดีดิ ฮ้อน แดดอันเปรียงๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาแดกนัวอย่างคักจ้ะ FC เพิ่นถามเข้ามาว่าแม่อุ๋ยใส่ปลาร้ายี่ห้อหยัง แม่อุ๋ยใส่แม่เหรียญพี่น้องผสมกับปลาแดกมาจากบ้านปลาแดกมาจากบ้านมันจะออกนงๆแซ่บบักคัก มันต้องผสมจ้ะมันค่อยแซ่บ <laughs> มืด <laughs> ไปแล้วบัดนี้พี่น้องจ้า ไปแล้วไปแล้ว เผ็ด ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์แม่อุ๋ยกินแซ่บลาไปเพียงน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า